นอเรื่องของตัวชี้วัดแล้วก็ ปลีก หน้า 11 ก็ยังอยู่ในตัวของตัวชี้วัดนะคะ
จำนวน 290 หมู่บ้านนะครับ เชิญฝ่าย
ที่จะลงไปประเมินมาตรฐานแผนนะคะ ในปีนี้ 290 หมู่บ้านนะคะ 50 หมู่บ้านทับชุมชน แล้วก็สมัครเข้ามาร่วม ที่จะต้องเข้าสู่การประเมินมาตรกุมภาแล้วเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ 30% ค่ะ
ก็คือ 287 สมัครมา 209 ถึง 29% ขอทราบเหตุผลนะครับแต่ทำไมไม่
ไม่ทันแล้วไปดูแล้วก็ให้ โทรศัพท์
มีก็ขอความกรุณาช่วยแจ้งให้ทางฝ่ายเลขาได้ทราบ
ก็สมัครเข้าสู่ในกระบวนการเนี้ยแค่ 17 บ้านเข้าสู่กระบวนการของการประเมินมาตรฐานแผนชุมชน นาหม่อม 9 หมู่บ้าน ควนเนียง 14 หรือผู้แทน แรงงานจังหวัดสงขลา